เมื่อกางเกงยีนตัวโปรด กระดุมยีนขาด กระดุมยีนหลุดหาย ช่างแถวบ้านก็ไม่มี หรือถึงมีก็ราคาแพงแพงจะทำยังไง คลิปนี้ จะพาแก้ปัญหากระดุมขาดจ้ะ
จะพาทุกคนมาดู อ่ากางเกงยีนจ้ะ <laughs> น่าจะน่าจะตอนส่งออกมาเนี่ย น่าจะลืมใส่คือใส่กระดุมไม่ครบจ้ะ สังเกตดูคือถ้าหลุดมันจะมีรอยมันจะมีร่องรอยของการเจาะผ้านะทุกคนดู เนี่ยมันจะมีร่องรอยของการเจาะผ้าอันนี้เป็นเป็นผ้าเป็นกางเกงซื้อมาใหม่เลยจ้ะเป็นกางเกงซื้อมาใหม่เลยกระดุมมีอยู่เท่านี้ คือกระดุมเนี่ย ถ้าเป็นกระดุมเป็นกระดุมยีนเนี่ยอ่าถ้าใส่อ่าถ้าใส่มานะมันจะมีผ้าจะมีรอยเจาะเออผ้าจะมีรอยเจาะตัวนี้นี่น่าจะอ่าลอดสายตาการ คิว ซี ก็คือใส่กระดุมมาไม่ครบจ้ะทีนี้ไม่ยุ่งยากนะอ่าไม่ยุ่งยากอ่าถ้าเราถ้าเราต้องการอ่าจะใส่กระดุมดูสิมีกระดุม <laughs> ติดมาในกระเป๋าไหม ที่ลูกค้าลูกค้าใส่มาให้เราก็จะมาแนะนำกระดุมยีนจ้ะมาแนะนำกระดุมยีนให้ คือทุกคนสามารถ สามารถซื้อกระดุมยีนเนี่ยสามารถติดที่บ้านได้ แต่ถ้าไม่ไม่สะดวกก็ไม่ต้องซื้อจ้ะเพราะว่าเม็ดหนึ่งค่อนข้างแพงเหมือนกันเม็ดหนึ่งต้นทุนค่อนข้างจะแพงเหมือนกันเราก็จะใส่กระดุมยีน ทดแทนให้ลูกค้าไป คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยจ้ะ อ่าอุปกรณ์ ตัวนี้จึ๊บ อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือกระดุมยีนที่เรามีอยู่เราก็จะมีตัวกระดุมยีนตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้เป็นเป็นน็อตที่เราอ่าเป็นหมุดจ้ะที่เราจะตอกใส่นี่คือเหตุผลที่ว่าอ่ากระดุมยีนเนี่ยถ้าใส่มาตั้งแต่แรกมันจะมีรอยเจาะอ่ามันจะมีรอยเจาะเพราะว่า อ่าสังเกตดูหมุด นะจ๊ะอ่าหมุดมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าใส่มาเนี่ยยังไงก็มีรอยเจาะ เราก็จะวัดดูก่อนเนาะ
ถ้าเป็นซิปเราสามารถรูดซิปขึ้นแล้วก็อ่ามาร์กจุดได้จ้ะแต่พอเป็นกระดุมอ่ากระดุมยีนเนี่ยค่อนข้างจะใส่ยากเราเราต้องถอดอีกเราก็เลยอ่าไม่ไม่ไม่ อ่าใช้วิธีไม้บรรทัดเอาก็แล้วกันก็คือใช้ไม้บรรทัดทาบเลยจ้ะแล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ เราค่อยมา ไล่ดูอีกทีหนึ่งประทาบดูอีกทีหนึ่งว่ามันตรงจุดไหมก่อนที่เราจะเจาะ พอเราได้จุดแล้วให้เราลองไล่ดูนะแล้วก็ทาบผ้าว่าตรงไหม ก่อนเราจะเจาะจ้ะอย่าเพิ่งไปเจาะเลยเพราะว่าก็การผิดพลาดเราทำแบบนี้เนี่ย ได้ความแม่นยำเพราะว่าถ้าเจาะผ้าไปแล้วเนี่ยผ้าจะเกิดรอย ถ้าเป็นกางเกงยีนเก่านะ ถ้ากระดุมหลุดเนี่ย ส่วนมากเนื้อผ้าจะหลุดไปด้วยไม่หลุดก็ค่อนข้างจะเป็นรูค่อนข้างจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะต่อกระดุมสมมติว่าเราจะซื้อมาทำเอง ถ้าเราจะต่อกระดุมเราต้อง เอาผ้ารองก่อนเอาไว้เจอเจอในส่วนของเคส กระดุมหลุด จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งจ้ะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเราเจาะไปเนี่ยต่อกระดุมไปแล้วอีกสักพักก็จะขาดอีกเพราะว่า รูกระดุมเนี่ยค่อนข้างจะรวมแล้ว เราจะใช้วิธีเจาะนำไปก่อนจ้ะแล้วค่อยเอาน็อตตัวหมุดเนี่ยลงไป ใช้ปลายกรรไกรหรือว่าปลายคัตเตอร์หรือว่าปลายไขควงที่มี ปลายแหลมๆเจาะลงไปนิดนึงจ้ะนำไปก่อน เดี๋ยวเราหาผ้ารองด้านนี้สักนิดนึงจ้ะเพื่อไม่ให้กระดุมมันเป็นรอย ก่อนที่เราจะตอก นี่สองทีจบแล้วจ้ะทุกคน ความแน่นหนาทีนี้ เราก็จะได้กระดุมยีนปึ๊บ นี่ง่ายไหมคือทำไม่ได้ยุ่งยากเลย สำหรับใครที่ มีกระดุมกางเกงยีนเยอะๆแต่ว่าเราหาช่างลำบากหรือว่า ก็ธรรมดาเนาะราคามันก็ต้องแพงจ้ะเพราะว่ากระดุมแพง บวกกับค่าแรงของคนทำงานด้วย ก็จะธรรมดาแหละก็จะแพงบวกเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วแต่แล้วแต่พื้นที่คือการจะบวกเพิ่มแพงมากแพงน้อยนี่ไม่มีคำว่าแพงจ้ะถ้าเราทำเองไม่ได้ ถ้าเราถือว่าเป็นการทำแบบง่ายๆถ้าเราไม่อยากจ่ายเราก็จ่ายแค่ค่ากระดุมเราก็ซื้อกระดุมมาไว้ติดไว้เองที่บ้านสำหรับคนที่มีกางเกงยีนเยอะๆทีนี้ เราก็ อ่าเรียบร้อยจ้ะทุกคนเราก็จะได้อ่ากระดุมกางเกงยีนอ่าในราคาต้นทุนอ่าอ่าในราคาต้นทุนทีนี้นี่อ่า คือ เวลาเราเขาจะเขาจะไม่ได้ไอ้นี่กระดุมมาใช่ไหม มันก็ไม่ได้ยุ่งยากคือถ้าบ้านใครมีคัตเตอร์เล็กๆเนี่ยจ้ะเราใช้คัตเตอร์เลย อ่ากรีดตรงรังดุมเนี้ยตรงนี้จ้ะอ่าเราไม่ต้องกรีดจนสุดนะเราเอากระดุมเนี่ย มาวัดมาวางทาบเลยจ้ะเอาวางทาบที่ที่กระดุมเนี่ย วางทาบเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ใช้คัตเตอร์เนี่ยในการกรีดเข้าไปเลยอ่าเราก็จะเราก็จะใช้คัตเตอร์เนี่ยอ่ากรีดตามรอยเห็นทุกคนเห็นเห็นรอย รอยรังดุมไหมเนี่ยเราก็จะใช้คัตเตอร์ในการอ่ากรีด เราเราใช้วิธีแบบเจาะเข้าไปก่อนเจาะเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆก็ค่อยๆแซะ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 อืมเราก็จะได้รังกระดุมอ่าไม่ยุ่งยากคนเนี่ย เรียบร้อยเพราะว่า รังกระดุมเนี่ยตอนที่ได้มาเนี่ย คือเขาจะยังไม่กรีดอ่าเขาจะยังไม่กรีดผ้าเนี่ยก็คือเหมือนแซกมาไว้เฉยๆอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากลับมาถึงบ้านเราก็ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้มีกรรไกรแหลมก็ใช้วิธีเป็นกรรไกรก็ได้ถ้ามีคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์จ้ะก็คือเป็นคัตเตอร์ คัตเตอร์แบบนี้อ่าถ้าใครมีคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์ไปอ่าถ้าใครมีมีกรรไกรแหลมแบบนี้เราก็จะใช้อ่าใช้ปลายกรรไกรเนี่ยจ้ะแซะลงไปก่อนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยอ่าทดลองทำดูจ้ะแล้วเราจะเคยชินเราจะชินเองเพราะว่าสำหรับคนที่มีกางเกงกางเกงยีนเยอะๆเนี่ยเอาเวลาไปเปลี่ยนหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่อ่าเราก็จะต้องจ่ายค่อนข้างแพงเพราะว่ากางเกงยีนเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนาเย็บยากอันนี้เอ่อคือในส่วนของช่างนะเป็นเป็นผ้าที่ค่อนข้างเย็บยากพอเย็บยากปุ๊บเนี่ยอ่าความความที่อ่าถ้าเข็มเข็มจักรหักตัวหนึ่งเนี่ย ก็โอ้
ค่าแรงเราวืบออกไปแล้วจ้ะเอ่อก็ค่าค่าแรงเราก็จะหายไปตามราคาจักรเย็บผ้าโดยเฉพาะจักรใหญ่ที่เป็นจักรอุตสาหกรรมเข็มจักรค่อนข้างแพงต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเล่มจ้ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณที่รับชมและก็การแสดงความคิดเห็นที่เป็นไปโดยสุภาพทุกคนสามารถเสนอแนะไว้ที่ใต้คลิปได้เลยจ้ะว่าต้องการอะไรแบบไหนทำอะไรให้ดูถ้าทำได้หรือต้องการอยากรู้เกี่ยวกับสาขาอาชีพอะไรที่ที่เป็นประโยชน์ทุกคนสามารถเสนอเสนอมาได้เลยจ้ะเพราะว่าถ้าละแวกนี้มีเนี่ยชมจะพยายามจะไปถ่ายทำมาให้ทุกคนก็ขอบคุณมากค่ะ